สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมครับเด็กชายเต้ย วันนี้เราอยู่ในคอนเทนต์ ล่าแมงทอง ซึ่งวันนี้ผม มีอาชีพหนึ่งที่สร้างขึ้นมา แล้วก็เลยลองหาวิธีว่ามันจะล่าแมงทองได้ยังไง ก็คือ Warlock ครับ ซึ่ง อย่างที่เพื่อนๆรู้กันว่าถ้าเราเป็นสายค่อนข้างจะฟรีเนี่ย Warlock มันจะต้องเล่นสาย Crimson Rock ใช่ไหมซึ่ง Crimson Rock เป็นธาตุไฟ ตัวแมงทองก็เป็นธาตุไฟเหมือนกัน เพราะฉะนั้นแล้วมันก็เลยไม่เข้า ผมก็เลยพยายามทำให้หาวิธีที่จะทำให้มัน ลงดันนี้ให้ได้ ซึ่งเนี่ยอย่างที่ผมดูก็คือชุดฟรีเลยแล้วก็อาวุธบวก 13 แต่ของใช้อ่ะใช้ของคาถา Crimson เหมือนเดิม ซึ่งผมมาออฟเป็นตีธาตุไฟ ซึ่งตัวแมงทองเป็นธาตุไฟใช่ไหมล่ะครับอย่างอื่นก็ไม่ค่อยมีอะไรครับ เป็นของฟรีหมดเลย จะ มาดูกันที่ skill กันเนาะ ซึ่งผมไม่ได้คลิปนี้ผมไม่ได้พาเข้าไปในแบบ ดูว่าผมอัพอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยผมให้ทุกคนผ่านแล้วกัน เพื่อนๆเน้นเลยก็คือไอ้ตรงโคนเมื่อกี้ที่ต้องอัพเต็ม เพราะว่าเราจะต้องเอาไปจุกหมอน แล้วก็ไอ้หน้านี้ก็ได้อัพได้ประมาณผมเนี่ยแหละ ก็คือเราต้องอัพ Comet เป็นหลัก แล้วก็ข้อสำคัญเลยเราต้องมีสมุดตัวนี้ สมุด Spellbook Comet ซึ่งในตลาดมีขายประมาณ M 2M ครับ ไม่เยอะ มาเราจะลงกันไปเลย เพราะว่าวันนี้เราจะเล่นสาย Comet ล้วน แล้วก็ ใช้ skill ดูดเลือดนิดหน่อย เพื่อดึง mana แล้วก็ดึงเลือด โอเค อ๋อ เรื่องสำคัญอย่าลืมสร้างปาร์ตี้ด้วยก่อนลง แล้วก็เงิน 10,000 ซึ่งวันนี้ผมไม่ได้พาไปหาเงิน เพราะว่าผมโชว์ที่หาเงินไป 2-3 ที่แล้ว ผมว่าเพื่อนๆน่าจะตามกันไปได้แล้วว่า ตรงไหนมีที่หาเงินอะไรอย่างเงี้ยครับ ประมาณนั้น มาแล้วเข้ามาสู่ใน dungeon แล้วนะครับ ก็คือเอาสมุดลากขึ้นมาไว้เลยครับ แล้วกดที่สมุดเลย ถ้าเพื่อนๆอัพ skill ครบนะ มันก็จะกดสมุดได้แล้วมันก็จะจำ skill ได้3 skill เอ้ยเฉพาะ Comet จำได้3ครั้ง แล้วก็ปล่อยออกไปได้3ครั้ง ถ้าให้ผมตีนะมันจะอยู่ประมาณเกือบ ครั้งละวิครับ ปล่อยได้ครั้งละวิเพราะฉะนั้นแล้วเพื่อน ผมก็เลยใช้เทคนิคตีหนึ่งจำหนึ่งตีหนึ่งจำหนึ่งไปเรื่อยๆ แต่ว่า Comet เนี่ยข้อดีของมันคือมันเป็นระยะกว้างมากๆ คือเพื่อนลงทีเดียวเนี่ยมันตายเกือบหมดแล้ว แต่ข้อเสียของมันคือมันไม่ค่อยดูด mana คืน ตัว skill นี้ผมจะไม่ผิดนะ มันจะไม่ดูด mana คืนเลย ผมก็เลยใช้ โซไลท์เอ้เดนไลท์หรือเปล่าจำชื่อไม่ได้นะ ก็คือไอ้ดูดเลือด skill ดูดเลือดนะ เสริมไปด้วยเพื่อให้มันดูด mana กลับคืนมาหน่อยนึง แต่ผมบอกเลยว่ามันก็เคลียร์ได้ไวกว่า Ranger อยู่สำหรับบอสพวกนี้ไอ้สำหรับ มอนพวกนี้ แต่ว่าตัวของบอสเนี่ย เดี๋ยวเราขึ้นไปดูตรงชั้นบอสกันว่าผมจะมีเทคนิคการเล่นยังไง นะครับเห็นไหมมันเคลียร์ได้เร็วมากเลยชั้นตามพวกเนี้ย คือ ถามว่ามันก็ไม่ฟรีหรอกครับ มันก็ต้องเสียประมาณ M1 แต่ว่า เป็นอาชีพที่เอาไปต่อยอดได้ลงได้หลายชั้นได้อย่างอื่นนะครับ เพื่อนๆควรมีใบ AB นะ เวลาเราหนีมอนนะครับ เพราะว่าตัวนี้เรา skill ถี่ไม่ได้ เพราะฉะนั้นเราต้องยิงแล้วถอย เนี่ยผมพยายามจะเดินแบบพอเห็นมอนแล้วก็จะยิงอ่ะเห็นตัวนี้ก็รีบถอย เราทำเหมือนเวลาเพื่อนๆเคยไปเล่นแบบตอนที่เรายังเป็น high class เป็นอะไรพวกนี้ไหม แล้ว mage อะเวลาเราไปตีกับไอตัวหนอนอะหนอนดินอะแล้วเวลาเลเวลเราไม่ถึงอะ เราจะต้อง ยิงทีนึงแล้วเดินออก ยิงทีนึงแล้วเดินออกอะประมาณนั้นนะครับเนี่ยเห็นไหมผมจะทำแบบเนี้ยยิงทีนึงแล้วเดินออก แต่เดี๋ยว พอมันเหลือตัวเดียวเนี่ย ผมอาจจะกด buff AB ซึ่งตอนนี้เพื่อนๆนะถ้าไม่มี buff AB อ่ะเพื่อนๆสามารถกดไอตัว ใบ AB ที่เขาแจกได้ ผมว่าเพื่อนๆน่าจะมีอยู่แล้วใบ AB ที่เขาแจก เราลงอาทิตย์ละครั้งก็ใช้แค่อย่างละอันเนาะ เฉพาะชั้นนี้ แล้วก็วางโคลนก่อน แล้วก็ยิง แล้วก็ถอย คือถ้าเล่น step นี้ดีๆ ไม่ค่อยแบบอยู่ในวินัย ไม่ค่อยพลาดครับ แต่ถ้าเพื่อนๆพลาดแล้วเนี่ย เพื่อนๆแค่ต้องจุกมันครับ จุกมันเพราะว่าไอ้ตัวโคลนเนี่ยสำคัญ เพราะว่าตัวโคลนเนี่ยจะทำหน้าที่ให้มันเดินช้าลง เห็นไหมปึ๊บ เนี่ย ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆจุก เพื่อนๆแบบทำแบบมีวินัยอ่ะ มันจะไม่ตีเรา เราก็ตีมันประมาณสัก10ครั้งครับ มันก็จะ10 11ครั้งมันก็จะตายแหละ เพราะว่ามันเข้าดอกละ 20,000 19,000 20,000 ประมาณนี้ เลือดมัน 200,000 เองอ่ะ เห็นไหมครับ ผมยิงประมาณเกือบสุดจอเลย เพราะว่าไอ้ skill ตัวลีดเนี่ยที่จำ skill อ่ะ มันยิงได้ประมาณ10 11 12 ช่องผมจำไม่ได้ แต่เนี่ยเห็นไหม ฟึบ ผมก็ถอย อ่ะ ตายแล้ว เห็นไหม ไวนะครับ เห็นไหม ไวนะครับ แล้วก็ไม่ได้ยากอย่างที่คิด ฟรีเหมือน ก็เกือบฟรีเหมือนกัน คือ มันมีอีกหลายอาชีพที่ลงได้ แต่เดี๋ยวผมจะขอเอาทำไว้ประมาณ 3-4 อาชีพก่อน อะไรยังไงต่อ เดี๋ยวถ้าผมปั้นตัวอะไรยังไงต่อ เดี๋ยวผมจะมาบอก ส่วนวันนี้ ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดติดตามด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คอนเทนต์หน้า บ๊ายบายครับผม